สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ยินดีต้อนรับสู่ channel ครัวบ้านนาเมนูเด็ดนะคะ กับเมนูหอยแมลงภู่ที่มาดามบ้านนาสวีเดนไปเก็บมาค่ะ วันก็ลองหาวิธีการที่จะทำหอยทอดสูตรง่ายๆ พร้อมกับวันเพาะถั่วงอกในกล่องนม เคยทำคลิปให้ดูในช่องมาดามบ้านนาสวีเดนแล้วนะคะ นั่นก็คือเรามีกล่องนม เอาไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วเอาถั่วเขียวแช่น้ำร้อนไว้หนึ่งคืน พอตอนเช้าเราก็ตัดรูให้น้ำสามารถไหลออกได้ที่มุมกล่องนมนะคะ แล้วก็ถ่ายน้ำเย็นใส่น้ำเย็นทุกวันเช้าและเย็น ช่วงนี้หน้าร้อนวันพอแค่สามวันค่ะ ก็ได้ถั่วงอกยาว พร้อมกับพร้อมที่เราจะกินกับหอยทอดเลยนะคะ ไปดูถั่วงอกกันค่ะ ปลูกยังไงจะสวยคือพี่ๆน้องๆค่ะวันเอาใส่ในตู้เย็นไว้ ปรากฏว่าคุณสามีวันไปปรับความเย็นของตู้เย็นนะคะ อันนี้คือถั่วงอกไซส์สามวันค่ะ ก็คือเราต้องเอาน้ำเข้าและออกตอนเช้าและเย็นให้หมดเกลี้ยงนะคะ แล้วเก็บไว้ในที่มืด วันกินเองวันก็เลยไม่เด็ดขาออกนะคะ เราจะกินแบบนี้เลยจ้ากับ ทอดหอย หอยทอดกันค่ะ ไปชมวิธีการทำหอยทอดง่ายๆนะคะ มาเลยค่ะ สูตรนี้มันเคยทำแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือทำแบบง่ายที่สุดใส่ไข่สองฟองค่ะ แล้วก็ใช้แป้งโกกินะคะ พี่ๆน้องๆจ๋า สูตรใครสูตรมันเลยเนาะ สูตรแบบไม่ไม่ค่อยมีของค่ะ ก็ได้เท่านี้นะคะ วันปรุงรสด้วย น้ำมันหอยค่ะ เราก็ดูปริมาณของหอยนี่เป็นหอยแมลงภู่ที่วันแกะไว้นะคะ ตัวใหญ่มากพี่ๆน้องๆ ลวกแล้วแกะไว้ค่ะ แล้วเราก็ใส่แป้งแป้งโกกิค่ะ แป้งทอดกรอบนั่นเองนะคะ กะปริมาณตามที่พอดีกับหอยค่ะ อุ้ยพุ่งพุ่งเสร็จแล้ววันเติมน้ำเล็กน้อยค่ะ น้ำจะช่วยให้แป้งมัน เอ่อเวลาทอดแล้วมันวันว่ามันจะกรอบกว่านะคะ แล้วตอนนี้ก็ตีแป้งกับไข่ให้เข้ากันค่ะ สำหรับใครที่ชอบเครื่องแกงก็อาจจะใส่แบบพริกแกงเผ็ดลงไปนิดนึงก็จะทำให้ได้หอยทอดที่รสชาติแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอาเครื่องตีไข่ก่อนค่ะ ผสมแป้งให้เข้ากันนะคะ ทอดด้วยแป้งโกกิเลยค่ะ พอแป้งเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใส่หอยลงไปเลยจ้า ตัวใหญ่มากค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราไปทอดกันนะคะ ตอนนี้ก็ใช้ ทัพพีคนค่ะ หอยจะได้ไม่แตกค่ะ เสร็จแล้ว เรามาทอดหอยกันค่ะ วันก็จะแบ่งทอดเป็นสองรอบนะคะ ใส่น้ำมันก่อนค่ะ พยายามจะใช้น้ำมันให้น้อยที่สุดนะคะ พอหอยลงเลยค่ะ โอ้ย เป็นแผ่นเลยค่ะ สวยงามมากค่ะพี่ๆน้องๆจ๋า หอยสุกอยู่แล้วนะคะ วันจะเอาไปกินที่ทำงานกล่องหนึ่งค่ะ ก็จะทอดใส่กล่องค่ะ ทำให้เป็นแผ่นๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะพี่ๆน้องๆกับหนึ่งกระทะค่ะ เอา เสร็จแล้วค่ะนี่นะคะใส่จาน ส่วนตอนนี้นะคะกระทะ เราก็จะมาทำ ชุดที่สองค่ะ ใส่พริกไทยนะคะ ชุดนี้มันจะเอาไปกินที่ทำงานนะคะ วันก็ ใส่พริกไทยโรยสองฟากเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ใส่ต้นหอมค่ะ อืม แล้วเดี๋ยวเราใส่กล่องนะคะ หอยทอดหอยแมลงภู่ ที่ไปเก็บมาจากทะเลสวีเดน เสร็จแล้วจ้า รอชิมได้ที่ครัวบ้านนาเมนูเด็ดนะคะ พี่ๆน้องๆ หอยทอดกระทะร้อนกันเลยจ้า อืม รอให้สุกแล้วนะคะ สูตรนี้แป้งไม่กรอบนะคะ พี่ๆน้องๆ แป้งนุ่มแต่ รสชาติอร่อยมากจ้า ชุดนี้วันใส่ ใส่กล่องไปกินเป็นข้าวกลางวันพรุ่งนี้นะคะ ส่วนกระทะเราจะมาผัด ถั่วงอกค่ะ วันขอเน้นผักนะคะทุกคน ถั่วงอกเราเยอะด้วยจ้า ผัดแค่ให้มันสลบสลบน้ำมันนะคะ กินกับหอยทอดอร่อยจ้ะ ก็ วันจะปรุงรสถั่วงอกด้วยนะคะก็ใส่ พริกไทยค่ะ เน้นพริกไทยไปเลย แล้วก็ใส่รสดีค่ะนิดหน่อย นะคะให้มันมีรสชาติค่ะนิดเดียวค่ะทุกคน ผงปรุงรสนะคะ เสร็จแล้วใส่ต้นหอมค่ะอันนี้มันจะใส่ต้นหอมใบใหญ่นะคะ ผักชีนิดหน่อยค่ะ รับรองอร่อยค่ะตอนนี้เราปิดไฟได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ เรามาดูจานหอยทอดของเรานะคะนี่ค่ะ วันยังไม่ได้ปรุงรสนะเออวันยังไม่ได้โรยต้นหอมนะคะเดี๋ยวเราไปชิมจานนี้ด้วยกันค่ะ ถั่วงอกผัด อืม เสร็จแล้วนะคะ จานหอยทอดแล้วก็โรยต้นหอมค่ะ พริกไทยค่ะ จานนี้ยังไม่ได้โรยพริกไทยนะคะ แต่งหน้าด้วยพริกสดค่ะเสร็จแล้วค่ะส่วนน้ำจิ้มนะคะวันทำเป็นน้ำจิ้มสูตรพี่สมนึกบอกมานะคะใช้ ซอสมะเขือเทศกับ ซอสพริกผสมกันค่ะแล้ววันก็ใส่ซอส น้ำจิ้ม ปอเปี๊ยะด้วยนะคะ นี่ หอยทอดจากทะเลสวีเดนค่ะ เสร็จแล้วค่ะน่ากินไหมคะกินแบบง่ายๆกินกับอะไรวันนี้ กระถินฝรั่งค่ะพี่ๆน้องๆเอามาแกล้มด้วยเผื่อว่าเราอยากที่จะกินผักป่าสวีเดนนะคะมาค่ะ ชิมหอยทอดกระทะร้อนกับมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ ถึงเวลาชิมแล้วค่ะ หอยทอดจากทะเลสวีเดน เก็บเองกินเองนะคะ รอเมนูนี้มานานมากๆเลยค่ะพี่ๆน้องๆ เพราะว่าวันไม่หยุดสักทีทำงานยาวมากๆเลยนะคะ อืม ได้กินแล้ว อร่อยมาก อืม ผักสด จากป่าสวีเดนเช่นกัน กระถินฝรั่งนะคะ วันซอยพริก พริกแดงใส่มาด้วยค่ะ อืม เผื่ออยากได้เผ็ดๆนะคะ กินผักเยอะๆค่ะ แซ่บมาก ถึงแป้งจะไม่กรุบกรอบแต่ ผักกรอบค่ะ <laughs> ทานกันได้ อืม อร่อยมาก อืม สูตรง่ายๆทำง่ายมากเลยค่ะ อืม ไม่น่าเชื่อว่าจะอร่อยขนาดนี้นะคะ หอยสวีเดนก็เนื้อหวานค่ะ ขนาดเราแช่ตู้เย็นใส่ช่องฟิตไว้นะคะ กระถินฝรั่งก็มีรสชาติเป็นผักกระถินค่ะ แต่กลิ่นไม่แรงเท่ากระถินบ้านเรานะคะ กลิ่นเอามากินแบบนี้กลิ่นกลมกลืนกับถั่วงอกเลยค่ะ เติมน้ำจิ้มค่ะ แค่แป้งก็อร่อยนะคะ เกลี้ยงค่ะพี่น้องจ๋า อร่อยมาก <laughs> ชื่นชมฝีมือตัวเอง คลิปจากการเก็บผักป่าสวีเดนนะคะ วันก็จะเอามาลงที่นี่ครัวบ้านนาเมนูเด็ดดูมาดามบ้านนาสวีเดน เอาผักป่าสวีเดนมาทำอะไรกินบ้าง ก็รอชมที่นี่นะคะ แล้วก็รอชมเมนูเด็ดๆจากพี่ๆน้องๆหลายๆคนในช่องครัวบ้านนาเมนูเด็ดค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วันต้องกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ดูคลิปสดๆพร้อมกันบ่ายสามโมงตรงตามเวลาในประเทศไทยที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า